สวัสดีค่ะรฐา Channel ค่ะ วันนี้รฐาก็จะพามาเที่ยวนะคะ บ้านของ แตะนะคะ วันนี้ก็จะมีการแข่งฟุตบอลนะคะ การกุศลนะนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดินทางกลับแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นเรือนะคะ ก็เป็นที่ น่าประทับใจนะคะ ก็ชนะไปนะคะใน ประตูที่ สองต่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ โอ้ตอนนี้กำลังน้ำกำลังจะแห้งเลยนะคะ น้ำกำลังจะแห้งนะคะ นี่พามาดูบรรยากาศ น้ำแห้งน้ำลงน้ำลงน้ำลง น้ำลงนะ ลูกบ่าวลูกบ่าวกินม่วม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 เลยค่ะ น้ำลงน้ำลงค่ะ